เราแต่งตัวดีขนาดนี้เราจะไปไหนกัน
ทำสวน
ใช่ ได้เวลาทำสวน เราต้องแต่งตัวแบบนี้นะ เวลาไปทำสวน เสื้อหลุยส์วิกตอง เวอร์ซาเช่ กางเกง รองเท้าชาแนล เข็มขัดกุชชี่ หมวกคริสเตียนดิออร์ ไปเดินทาง สวยไหมตัวเอง
เย่ ออร่า
เทอร์โบเน่มอนทาน่านะ เป็นดอกพุธแสงจันทร์นะ เทอร์โบเน่มอนทาน่า พุธแสงจันทร์หรือว่าพุธนวลจันทร์ ที่สวนเราปลูกไว้นะ ประมาณ 30 ต้น เพื่อนๆดูสิอลังการงานสร้างไหม ดอกสีขาวเต็มไปหมดเลย เห็นไหมนู่นทางนู้นอีกน่าจะมากกว่า 30 ต้นแล้วล่ะ ตอนนี้นะ ที่เราเก็บไปร้อยขายไง ที่ตลาดนะปีเตอร์จำได้ไหม
อือฮึ
ปีเตอร์ได้เป็นคนสอนมัมให้ร้อยมาลัย ใช่ป่ะ แคนดี้ก็เลยร้อยเป็น ตามมาเลย เต็มไปหมดเลยเห็นไหมเต็มไปด้วยดอกพุธทั้งนั้นเลย ซ้ายขวานี่มีแต่ดอกพุธนะ ตามมาโร ถึงแล้วกัลยาณมิตรโฮมสเตย์ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่มกัลยาณมิตร เรามีทั้งหมด 6 หลัง 15 ห้องนอนนะ เนี่ย นี่ เนี่ยเสร็จแล้วเมื่อกี้ถึงบ้านเราแล้ว เห็นเปล่า เย้
เย่
โอเคจบ
ดูสิใส่พอไหม
ทำอะไรอยู่หรอ
นั่งเล่น กำลังจะไปรดน้ำต้นไม้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำบ้านต้นไม้ตรงนี้กันดีไหม ต้องเตรียมไม้ก่อนนะ น้องทานตะวันเตอร์เป็นไงมั่งอะ
ดูดีครับ
ว้าว วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
ห้าได้มั้ง
น่าจะ4 หรือ 5
แถวๆนั้นแหละ
ครบ 7 วันก็กินได้แล้วสิ ฮะ พี่ปีเตอร์
ใช่หรอ
เออพี่แต่ นี่มารดน้ำหน้าบ้านนะ ฝั่งกัลยาณมิตร บ้านอาจารย์พ่อ เมื่อวานนี้ปีเตอร์เป็นคนรดนะ วันนี้แคนดี้มารดเอง ฝั่งบ้านอาจารย์แม่ก็จะเป็น เบิร์ดพาราไดซ์ รดน้ำกัน ต้นผู้จอมพลหน้าบ้านนะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าดอกสีม่วงๆนั้นคือดอกอะไรกัน ตรงนี้ก็มีนะคะที่แคนดี้เห็น สวยมากเลย นี่เขาดูลักษณะเขาเป็นเถาวัลย์ยาวๆนะ แล้วก็ มีดอกคล้ายๆกล้วยไม้เนาะแต่ใบเขาบางมากเลยกลีบดอกเขาบางมากเลย
อืม
ไฮ ตอนนี้แคนดี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักชีวภาพจำได้ไหมที่แคนดี้เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่า ส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักก็จะมีเศษอาหารซากพืชซากสัตว์ต่างๆที่เรากิน รวมถึง พวกผักอะไรต่างๆนะคะ นี่แคนดี้หมักไว้เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ในการทำปุ๋ยหมักตัวเนี้ย เขาก็จะเหลือจิ๊ดเดียวนะ จากที่แบบเต็มถังอะ่ะ เหลือจิ๊ดเดียวแล้วจะมีหนอนๆนะ ในการผสมอันนี้ปีเตอร์จำได้ไหมว่าเราใส่อะไรมั่ง ปีเตอร์เป็นคนทำใช่ไหมวันนั้น
รู้สึกจะเป็น EX นะ
EM
อืม
ผสม EM นะคะ แล้วก็มี กากน้ำตาล
อืม
แล้วก็มีน้ำส้มควันไม้เนาะ
อืม
ที่เราผสมเข้าไปเนาะ เนี่ย ผสมแล้วก็หมักไว้6 เดือน แล้วเขาจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะ แคนดี้เคยเอาใส่ต้นดอกพุดดอกออกดอกดกงามมาก
แต่กลิ่นแรงมาก
กลิ่นเขาโอ้ยถ้าไม่มีน้ำส้มควันไม้กับกากน้ำตาลกลิ่นแรงกว่านี้นะ รู้ป่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันเลย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
จะยกไหวไหมนี่ดูท่าจะหนัก เทเข้าไปเลย ต้นดอกพุด โอ้ น้องไหลไปตามทางเลย จริงๆเราต้องเอาใส่บัวนะพี่ปีเตอร์ ตามมา แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำเนาะ เดือนละครั้งนะคะในการใส่ปุ๋ย อันนี้ใส่เดือนละครั้ง เขาก็มีประโยชน์ เห็นปะ ใช่ไหม ทำอาหาร กับปุ๋ยชีวภาพไปเรื่อยๆนะคะในสวนไผ่กันไหม
เออ ไปเจ้านะ
นี่ดอกอะไรรู้ป่ะเนี่ย แดงๆนี่
ไม่รู้
ดอกชบา
<laughs>
แล้วอันนี้รู้ไหมอะไร
อะไร
เสลดพังพร
เออเลย
ถ้าโดนสัตว์มีพิษต่อยเนี่ย ขยำขยำขยำเลยทา อ่ะ เราไปจัดการ มาวันนี้มาจะทำดินขุยไผ่ ด้วยสูตรที่ม้าเคยเรียนมา พี่ปีเตอร์อยากทำดินขุยไผ่ไหมแบบเป็นปุ๋ยหมักในตัวเป็นดินผสมสำเร็จอะ พี่ปี เตอร์รู้ไหมว่าต้องใช้อะไรมั่ง
How to ชระมัง
ที่ต้องใช้ก็จะมีนู่น เห็นไหม มูลไก่
เอ้า
ผสมแกลบ แล้วก็ดิน นี่ดินที่อยู่ใต้ต้นไผ่เห็นปะ แล้วพี่ปีเตอร์เห็นนี่ไหม ตามมาเลย
ใบไผ่
เห็นต้นไผ่ไหม
อ่า
แล้วเห็นไหมข้างล่างมีอะไร
มีใบไผ่
มีใบไผ่เพราะฉะนั้นปกติเวลาแคนดี้ปีเตอร์ปลูกต้นไม้ส่วนมากเราจะซื้อ อุ้ยแมงมุมยักษ์ ส่วนมากเราจะซื้อดินขุยไผ่กันใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราไม่ต้องไปซื้อพี่ปีเตอร์
อืม
เรา ทำดินขุยไผ่กันเองเลย พี่ปีเตอร์เห็นว่าไง
อืม เดี๋ยวดูดี
นะ เห็นว่าไงน่าจะทำไหม
ดีเอ้ยนี่มันอยู่นี่
ฮะ
วิ่งไปรอบโอ่งแล้ว
เนี่ยวิธีการเราก็โกยดินขุยไผ่มา อย่างนี้นะ แล้วทำไงต่อรู้ป่ะ
ทำไงต่อ
จากนั้นเราก็เอาไปเท ไว้ใน วัสดุที่เราเตรียมไว้ เราทำตรงนี้ก็ได้แต่ว่า
อืม
พี่ปีเตอร์อยากทำตรงนี้ป่ะล่ะหรือจะทำตรงวัสดุที่เตรียม
เอาวัสดุ
ถ้าทำตรงวัสดุที่เตรียมนะ ก็คือ
โอ้ เออ เจ็บหัว โอ้โอ้ โอ้ยทำคลิปทรมานจริง
ดินเห็นไหม
อืม
ใช้จอบขุด ให้ทั่วแล้วก็เอา ใบไผ่มาใส่ใส่ใส่เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่
อืม
เสร็จก็หมักไปเรื่อยๆเอาดินมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่เอาดินมาใส่เอาใบไผ่มาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็น้ำฉีดทิ้งไว้
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะย่อยสลายกลายเป็นดินขุยไผ่ หลังจากนั้นเราก็ เอาไป ปลูกต้นไม้
ตู้ม
ยากไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ง่าย
ง่ายๆเนี่ยที่เราซื้อกัน3กระสอบ50นะ นี่แหละวิธีการทำง่ายๆเดี๋ยวเราไปขนขุยไผ่ เนี่ยใบไผ่เนี่ยมาไว้เยอะๆเอาดินมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่ เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดินขุยไผ่ที่เราทำเองเย้
One, two, three.